สวัสดีชาวไอทีทุกคน นี่คือช่อง NaNaTech ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและ gadget เรียกได้ว่าตลอดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะ มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนหลายรุ่นหลายระดับจากแบรนด์ชั้นนำ พร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ช่วยให้ประสบการณ์ใช้งานด้านต่างๆ นั้นดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งช่วงราคาที่ได้รับความนิยมในระดับต้นๆ มักจะอยู่ในช่วงหลักพันบาทค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะจะเป็นการรวบรวมสมาร์ทโฟนสเปคคุ้มในช่วงราคาไม่เกิน หมื่น บาท ที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาให้ได้ชมกันค่ะ จะมีรุ่นไหนบ้างนั้น ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารไอทีใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ เริ่มต้นกันด้วยโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ Realme ค่ะ กับ Realme เจ็ด ห้าจี ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมาร์ทโฟน ห้าจี ราคาคุ้มนะคะ จากทาง Realme ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตรุ่นใหม่อย่าง MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู รองรับเครือข่าย ห้าจี ทั้งหมด สิบสอง ย่านความถี่ทั่วโลก และ standby เครือข่าย ห้าจี ได้ทั้ง สอง ซิมการ์ดแบบ Dual ห้าจี SIM จับคู่แรมขนาด แปด กิกะไบต์ บวกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วแบบ สามสิบ วัตต์ Dart Charge และหน้าจอลื่นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Ultra Smooth Display ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ที่มีค่า Refresh Rate สูงสุดที่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ในด้านของกล้องถ่ายภาพนะคะ มาพร้อมกล้องดิจิตอลด้านหลัง สี่ ตัวแบบ Quad Camera ประกอบด้วยกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ระบบโฟกัสภาพอัตโนมัติแบบ พี ดี เอ เอฟ และโครงสร้างแบบ หก ชิ้นเลนส์ กล้องตัวที่สอง Ultra Wide Angle ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้องตัวที่สาม Macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ระยะโฟกัสใกล้สุดที่ สี่ เซนติเมตร และสุดท้ายกล้อง Portrait Black and White ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องดิจิทัลด้านหน้านะคะ เป็นแบบฝังหน้าจอแบบ In Display ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสงขนาดค่า เอฟ สองจุดหนึ่ง มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android สิบ และพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Realme ที่น่าสนใจอีกรุ่นนะคะ กับ Realme วี สิบห้า ราคาประมาณ หกพันห้าร้อย บาท สมาร์ทโฟนน้องใหม่จากตระกูล V Series ซึ่งมีจุดเด่นที่รองรับ ห้าจี แบบ Dual SIM ด้วยชิปเซ็ต Dimensity แปดร้อย ยู พร้อมรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ห้าสิบ วัตต์ Super Dart Charge ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ความจุ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์เต็มจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลา สี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้น และการดีไซน์หน้าจอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้าแบบ AMOLED Full Screen ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ที่มีค่า Touch Sampling Rate ระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ โดยมาพร้อมหน่วยความจำแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ขนาด หก และ แปด กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายในรอมมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ในส่วนของกล้องถ่ายภาพนะคะ มาพร้อมกล้องดิจิตอลด้านหลัง สาม ตัวแบบ Triple Camera ประกอบด้วยกล้องตัวที่ หนึ่ง แบบ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล โครงสร้าง ห้า ชิ้นเลนส์ กล้องตัวที่ สอง กล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมโครงสร้างแบบ หก ชิ้นเลนส์ กล้องตัวที่ สาม แบบมาโคร ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายภาพระยะใกล้สุดที่ สี่ เซนติเมตร ส่วนกล้องดิจิตอลด้านหน้านะคะ มีความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รองรับโหมด เอ ไอ Beauty Portrait และ Nightscape โดย Realme วี สิบห้า นะคะ มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ และเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแบบ In-Display Fingerprint ระบบเสียง Hi-Res Audio และพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C มาดูในส่วนของแบรนด์ vivo กันบ้างนะคะ กับ vivo วาย ห้าสิบสอง เอส ราคาประมาณ แปดพันแปดร้อย บาท สมาร์ทโฟน ห้าจี ที่มาพร้อมชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดสองศูนย์ จับคู่กับแรมขนาด แปด กิกะไบต์ พร้อมแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ Fast Charging หน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้าแปด นิ้ว ที่รองรับค่า Refresh Rate ระดับสูงสุด เก้าสิบ เฮิรตซ์ รวมถึงกล้องหลังคู่แบบ Dual Camera โดยกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และกล้องตัวที่ สอง แบบ Depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องดิจิทัลด้านหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล โดยมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android สิบ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างตัวเครื่อง และการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C มาดูมือถือจากแบรนด์ OnePlus กันบ้างนะคะ กับ OnePlus Nord เอ็น สิบ ห้าจี ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่ของทาง OnePlus ที่มาพร้อมกับจุดเด่นอย่างการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี บนการดีไซน์จอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้าแบบ Punch Hole Display ขนาด หกจุดสี่เก้า นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus โดยมีค่า Refresh Rate ระดับสูงสุด เก้าสิบ เฮิรตซ์ มาพร้อมชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon หกเก้าศูนย์ รุ่นใหม่ล่าสุด ที่รองรับ ห้าจี และจับคู่กับแรมขนาด หก กิกะไบต์ บวกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ความจุ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว Warp Charge สามสิบ ที ผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C ซึ่งทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย Oxygen โอ เอส ในด้านของกล้องถ่ายภาพนะคะ มาพร้อมกล้องดิจิตอลด้านหลัง สี่ ตัวแบบ Quad Camera โดยกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้องตัวที่ สอง แบบ Ultra Wide Angle ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้องตัวที่ สาม Macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องตัวสุดท้ายนะคะเป็นแบบ monochrome ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้องดิจิตอลด้านหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ที่มีค่ารูรับแสงขนาดค่า เอฟ สองจุดศูนย์ห้า แฟนๆ จากแบรนด์ Xiaomi นะคะ ต้องไม่พลาด Xiaomi Mi สิบ ที สำหรับรุ่นแรม หก กิกะไบต์ บวกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา เก้าพันเเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สมาร์ทโฟนซีรีส์เรือธงที่มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้าขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ที่มีค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เทียบเท่ากับสมาร์ทโฟน gaming ระดับท็อป แรงด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า รุ่นท็อป ประกบคู่กับหน่วยความจำแรมขนาด หก กิกะไบต์ โดยมีแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบสาม Fast Charging รวมถึงระบบกล้องถ่ายภาพ สาม ตัวแบบ Triple Camera ความละเอียดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล พร้อมเลนส์ถ่ายภาพที่ครอบคลุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ ultra wide ไปจนถึงเลนส์ macro สำหรับถ่ายภาพระยะใกล้ และกล้องดิจิตอลด้านหน้าแบบฝังหน้าจอแบบ In Display Camera ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล โดยมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง และเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างตัวเครื่อง พร้อมพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C โทรศัพท์มือถือสเปคสุดคุ้มที่น่าสนใจอีกรุ่นนะคะ นั่นก็คือ Xiaomi Mi สิบ ไอ ห้าจี ค่ะ ราคาประมาณ แปดพันหกร้อย บาท สมาร์ทโฟนรุ่นเล็กจากตระกูลเรือธง ที่มาพร้อมความสามารถรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นรองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี ด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ พร้อมกล้องตัวหลักที่ความคมชัด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล และกล้องตัวที่ สอง แบบ Ultra Wide Angle ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล สามารถเก็บภาพมุมกว้างสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา กล้องตัวที่ สาม แบบมาโคร ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล กล้องตัวที่ สี่ แบบ Depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้องดิจิทัลด้านหน้าแบบฝังหน้าจอแบบ In Display Selfie ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ซึ่งมีขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ไมครอน และรูรับแสงขนาดค่า เอฟ สองจุดสี่ห้า และหน้าจอใหญ่ถึง หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ที่มีค่า refresh rate ระดับสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รวมถึงเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ Fast Charging และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่น่าสนใจอย่าง Adaptive Sync อีกด้วยนะคะ ที่สามารถปรับ refresh rate ของหน้าจอได้ระหว่าง สามสิบ เฮิรตซ์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และหน้าจอยังครอบทับด้วยกระจก สองจุดห้า ดี Gorilla Glass ห้า และทั้งหมดนี้นะคะ คือมือถือสเปคสุดคุ้ม ในราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ หากเพื่อนๆชอบรุ่นไหนอย่าลืมหาข้อมูล และไปทดลองใช้งานที่ช็อปใกล้บ้านก่อนซื้อกันด้วยนะคะ และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารไอทีใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ